สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมลิสเติลบอยวิเคราะห์บอลครับก็อยู่กับคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลหน้า YouTube วันละ 2 คู่ครับก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้ครับสำหรับฟาฟา191ครับก็กีฬาเนี่ยมีให้ท่านเล่นถึง 4 เซิร์ฟครับฝากถอนเร็วครับแล้วก็ ค่าน้ำนี่แพงที่สุดครับ โอเคครับสำหรับทีเด็ดเมื่อวานนี้ครับโอ้โหต้องกราบขออภัยจริงๆครับให้เล่นไปที่สโลวาเกียแล้วก็ทีมชาติอังกฤษครับก็เสียเต็มทั้ง 2 คู่ครับวันนี้ครับมาว่ากันใหม่ครับ ขอแก้มือใหม่ครับ สำหรับ 2 คู่ใน YouTube วันนี้ครับผมก็คัดมาเน้นๆเช่นเคยครับจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับ คู่แรกครับเป็นเกมระหว่างฮังการีครับพบกับฝรั่งเศสครับเลทเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็ไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งครับ ก็ฝรั่งเศสชุดนี้เนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวครับเป็นเต็งหนึ่งของรายการครับ ส่วนฟอร์มฮังการีครับเจ้าถิ่นครับ5นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะ3ครับเสมอ1แพ้ไป1ครับเกมล่าสุดนัดเปิดสนามครับแพ้กับทีมชาติโปรตุเกสครับ 3-0 ครับก็โดนประตูช่วงท้ายเกมครับ สำหรับฝรั่งเศสครับ5นัดหลังสุดครับก็ชนะรวดครับยังไม่เสมอและแพ้ใครครับล่าสุดก็เฉือนชนะทีมแกร่งอย่างเยอรมันครับ1-0ครับ ค่ำคืนนี้ครับฝรั่งเศสครับน่าจะยึดผู้เล่นตัวเดิมๆครับบ็อกบาครับ เอ็มบัปเป้ครับกองกลางก็ พวกกองเต้ก็อยู่กันครบครับไปดูสัดส่วนราคาบอลครับคู่นี้ครับนี่ครับ เลทเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็ไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งครับแต่ว่าราคาจ่ายลดลงครับนี่ครับลดลงถึง9ตังค์ด้วยกันครับแฮนดิแคปไหลขึ้นครับแต่ว่าราคาจ่ายฝรั่งเศสเนี่ยลดลงครับ ผมว่าคู่นี้ครับฝรั่งเศสทำได้ครับ2ประตูมีแน่ๆครับให้เชียร์ไปที่ฝรั่งเศสครับค่อนข้างมั่นใจครับสำหรับคู่นี้ครับ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรดเทนครับเป็นเกมระหว่างยอนโคปิ้งครับเปิดบ้านพบกับโกเทนเบิร์กครับ นี่ครับทีมอันดับ6ครับแต่ว่าเปิดบ้านต่อทีมอันดับ8นี่ถึง ครึ่งครบลูกด้วยกันครับผมมองว่ายอนโคปิ้งค่ำคืนนี้เนี่ยมีดีแน่นอนครับต้องเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีในถิ่นแน่นอนถึงเปิดมาต่อแพงขนาดนี้ครับอันดับใกล้เคียงครับแต่ว่าต่อแพงครับ เดี๋ยวไปดูสถิติครับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับ5นัดหลังสุดนี่ครับ เป็นทางฝั่งยอนโคปิ้งครับชนะไป1ครับแพ้ไปถึง4ครับถือว่า head to head การพบกันนี่เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างโกเทนเบิร์กเนี่ยทำได้ดีกว่าครับ แต่ไปดู ฟอร์มเจ้าถิ่นครับยอนโคปิ้ง5นัดหลังสุดครับชนะ3ครับเสมอ1แพ้ไป1ครับถือว่าผลงานค่อนข้างใช้ได้ครับ ไปดูเกมในบ้านครับเนี่ยน่าสนใจครับเกมในบ้าน10นัดหลังสุดครับยอนโคปิ้งครับ ก็ชนะไปถึง8ครับโอ้โหถือว่าทีมเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีจริงๆครับแพ้ไป2ครับ ส่วนทีมเยือนอย่างโกเทนเบิร์กครับ5นัดหลังสุดครับพวกเขาก็ชนะไป1ครับแพ้ไปถึง4ครับผลงานไม่ค่อยดีครับช่วงหลังครับ โอเคครับสัดส่วนราคาบอลคู่นี้ครับแม่ ผมมองว่ายอนโคปิ้งเจ้าถิ่นครับค่ำคืนนี้ครับจะเฉือนชนะได้ครับ1ประตูมีแน่ครับลุ้นประตูที่2ครับ นี่ครับราคาครับ ราคานี่ไหลมาที่เจ้าถิ่น ยอนโคปิ้งหมดครับผลงาน ช่วงหลังนี่ชัดเจนครับว่ายอนโคปิ้งนี่ทำได้ดีกว่าโกเทนเบิร์กครับวันนี้เลทเปิดมา กำแพงนี่ถือว่าค่อนข้างสูงแต่ผมมองว่าเจ้าถิ่นอย่างยอนโคปิ้งเนี่ย ทำได้ครับ1ประตูมีครับลุ้นประตูที่2ครับสรุป2คู่วันนี้ครับชอบไปที่บอลต่ออีกเช่นเคยครับให้เล่นไปที่ฝรั่งเศสครับต่อในราคาลูกครึ่งครับแล้วก็ให้เล่นไปที่ยอนโคปิ้งครับเจ้าถิ่นครับต่อในราคา ครึ่งควบลูกครับ2คู่วันนี้ครับถ้าชื่นชอบตรงกันครับก็จัดไปครับแต่ถ้าไม่ชอบก็สวนได้ครับโอเคครับก็ก่อนจากกันครับก็ฝากด้วยครับสำหรับช่อง Little Boy ครับก็ฝากกดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ นี่ครับ4คลิปแรกครับกินเต็มครับ มาตายวันที่5ครับแหมทีมชาติอังกฤษครับก็น่าผิดหวังครับ โอเคครับก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ